หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ครับภัยพิบัติธรรมชาตินะวันนี้เป็นภัยพิบัติเกี่ยวข้องกับทางชีวภาพครับเป็นเรื่องสุดท้ายในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ครับภัยพิบัติธรรมชาติจะเป็นอย่างไรสำหรับภัยทางชีวภาพไปติดตามกันครับ สำหรับภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับเรื่องในวันนี้เป็นเรื่องของทางชีวภาคนะครับจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับไฟป่าและภัยแล้งครับที่เป็นภัยเกี่ยวกับทางชีวภาคนะโดยที่สาเหตุนะครับมาดูเรื่องของไฟป่าก่อนละกันนะครับสาเหตุของการเกิดไฟป่านะครับเกิดได้ทั้งสองกรณีนะครับโดยกรณีแรกนั้นเกิดจากการที่ธรรมชาตินั้นทำให้เกิดไฟป่าได้นะครับไฟป่านั้นอาจจะเกิดจากภัยแล้งครับด้วยความแห้งแล้งนะครับด้วยอุณหภูมิที่ร้อนนะครับบวกกับความชื้นอะไรต่างๆส่งผลให้ในเรื่องของการที่ ใบไม้นะครับหรือเศษหญ้าอะไรต่างๆเกิดการเสียดสีกันเกิดขึ้นแล้วเกิดเป็นประกายไฟนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดเป็นไฟป่าลุกลามไปรวมถึงนะครับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเช่นในเรื่องของฟ้าผ่าก็ส่งผลให้เกิดไฟป่าลุกลามนะครับไปยังบริเวณต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ป่าได้เช่นเดียวกันส่วนสาเหตุนะครับที่มาจากมนุษย์นะครับเช่นในเรื่องของการเผาหาของป่านะครับชาวบ้านนะครับหรือว่าชาวเขานะครับหรือว่าคนที่ไปเดินป่านะครับอาจจะมีในเรื่องของการหาของป่าเพื่อดำรงชีวิตนะครับหรือว่าเพื่อไปทำการค้าอะไรต่างๆเมื่อมีการเผาป่าบางทีไฟก็อาจจะลุกลามได้รวมถึงการเผาไร่นะครับการเผาไร่เพราะว่าบางทีเขาต้องการทำลายนะครับวัชพืชนะครับหรือการจุดก่อประกายไฟอะไรต่างๆนะครับหรือแม้แต่การเผาขยะก็ส่งผลในเรื่องของการ การที่เรียกว่าไฟอาจจะลุกลามนะครับแล้วก็เกิดไฟป่าจากกองเล็กๆนะครับโดยที่อาจจะมีการควบคุมแต่ปรากฏว่าควบคุมเพลิงไม่อยู่นะครับควบคุมกองไฟไม่อยู่ก็อาจจะเกิดไฟป่าได้เช่นเดียวกันเช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวครับเมื่อเวลาไปท่องเที่ยวป่าอะไรต่างๆนะครับมีการก่อกองไฟนะครับหรือจุดประกายไฟต่างๆแล้วปรากฏว่าดับไม่สนิทก็ทำให้เกิดไฟป่าเช่นเดียวกันนะครับส่วนภาพนี้นะครับเป็นกระบวนการเกิดไฟป่านะครับจะมีสามเหลี่ยมไฟนะครับโดยสามเหลี่ยมไฟนี้นะครับ จะเป็น สามเรื่องนะครับสามอย่างที่ทำให้เกิดไฟป่าได้นะครับมีทั้งในเรื่องของการตัวที่เป็นก่อให้เกิดเชื้อเพลิงนะครับหรือเป็นวัสดุเชื้อเพลิงอะไรต่างๆรวมถึงความร้อนอุณหภูมิความชื้นนะครับกระแสลมก็มีผลเหมือนกันในเรื่องของการที่จะกระจายพื้นที่ไฟป่ารวมถึงแก๊สออกซิเจนหรือก๊าซออกซิเจนเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับทำให้เกิดไฟป่าได้เช่นเดียวกัน ต่อมาครับประเภทของไฟป่านะครับไฟประเภทแรกนะครับเป็นไฟใต้ดินนะครับก็เป็นวัสดุเชื้อเพลิงนะครับที่อยู่ใต้ดินนะครับอย่างเช่นป่าไม้นะครับที่เป็นป่าพรุเนี่ยครับมีโอกาสที่จะทำให้เกิดไฟป่าในลักษณะของไฟใต้ดินได้โอกาสสูงที่สุดเลยนะครับเพราะว่าป่าพรุเนี่ยเป็นป่าพื้นที่ที่แห้งแล้งนะครับต้นไม้เนี่ยมีความเรียกว่าอาจจะตายไปรากอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดไฟ เกิดการเสียดสีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เกิดไฟในชั้นใต้ดินได้ ประเภทที่สองนะครับเป็นไฟผิวดิน ไฟลักษณะนี้นะครับจะเป็นวัสดุเชื้อเพลิงที่ไหม้ตามผิวดินต่างๆ เศษไม้นะครับ เศษใบไม้หรือหญ้าแห้งนะครับ มีอัตราที่ลุกลามนะครับ ตั้งแต่ช้าจนถึงเร็วมาก ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับในเรื่องของกระแสลมที่จะพัดพาในเรื่องของวัสดุเชื้อเพลิงในต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวเร่งในเรื่องของการที่จะทำให้ไฟนั้นน่ะมีความรุนแรงหรือความเบาบางลงไปก็ขึ้นอยู่กับกระแสลมด้วยเช่นเดียวกัน ไฟสุดท้ายนะครับเป็นไฟเรือนยอดไฟประเภทนี้ถือว่าเป็นไฟป่าที่จะมีชนิดความรุนแรงเป็นอย่างมาก เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่ามันไหม้บริเวณที่เรียกว่าเป็นวัสดุ เรือนยอดไม้พวกนี้คือไหม้บนยอดไม้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีการลุกลามจากยอดไม้หนึ่งไปอีกยอดไม้หนึ่งนะครับ ก็มีการลุกลามก็ขึ้นอยู่กับกระแสลมด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับพื้นที่เสี่ยงนะครับในการเกิดไฟป่าของโลกนะครับ จากแผนที่นี้จะเห็นได้ว่าการเกิดพื้นที่ไฟป่าเนี่ยนะครับ ก็ดูคำอธิบายสัญลักษณ์ของแผนที่สีแดงนะครับ พบได้บ่อย นะครับ พบได้บ่อย ส่วนสีส้มนะครับ ก็บ่อยมากนะครับ แล้วก็สีเหลืองพบบ่อยที่สุด จะเห็นได้ว่า มีพื้นที่สีเหลืองนะครับ ที่พบบ่อยที่สุดนะครับ จะพบมากในบริเวณทวีปอเมริกาใต้นะครับ แล้วก็ในทวีปแอฟริกาเป็นพื้นที่ที่มักจะเกิดไฟป่านะครับ ส่วนพื้นที่อื่นๆก็สามารถเกิดไฟป่าได้เช่นเดียวกัน เช่นบริเวณทวีปอเมริกาเหนือ หรือพื้นที่ในยุโรป หรือแม้กระทั่งในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในบริเวณประเทศ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บริเวณประเทศอินโดนีเซียนะครับ หรือแม้มาเลเซีย พื้นที่ไทยก็โอกาสที่จะเกิดไฟป่าก็เกิดได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกพื้นที่หนึ่งก็คือในทวีปออสเตรเลียนะครับ พื้นที่ขนาดใหญ่เลยก็คือประเทศออสเตรเลีย เป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้ง โอกาสในการที่จะเกิดไฟป่าก็สูงเช่นเดียวกัน ส่วนพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ ที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่านะครับ จากสถิตินะครับใน สิบ ปีนะครับ เป็นข้อมูลย้อนหลังนะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ พื้นที่ไฟป่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพื้นที่เสี่ยงอยู่ในภูมิภาคทางด้านเหนือนะครับ ทางภาคเหนือของประเทศไทย แล้วก็ภาคตะวันตกของประเทศไทยนะครับ ที่มักเกิดบ่อยครั้งนะครับ ต่อมานะครับ ผลจากไฟป่านะครับ ส่งผลเสียอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับ มันไฟไหม้ป่าใช่ไหมครับ ฉะนั้นพืชพันธุ์ธรรมชาติต้นไม้อะไรต่างๆ ก็เกิดความสูญเสียเสียหายนะครับ เพราะถูกเผาไหม้ไป รวมถึงควันไฟครับที่ลอยฟุ้งขึ้นไปในในอากาศนะครับ ก็สร้างมลภาวะนะครับ สร้างปัญหาหมอกควัน รวมถึงทัศนวิสัยในการบินของเครื่องบินด้วยนะครับ ในการมองเห็น แล้วก็หน้าดินนะครับ ชั้นหน้าดินมีการถูกทำลายนะครับ หน้าดินถูกเปิดโล่งเพราะมีการไฟไหม้ถูกไหมครับ พืชพันธุ์ต่างๆนะครับ ต้นไม้อะไรต่างๆก็หายไป ส่วนสัตว์ป่านะครับ ก็มีจำนวนที่ลดน้อยลงครับ แล้วก็เกิดการอพยพย้ายถิ่นฐาน เพราะว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับ ไม่เหมาะแก่การที่จะดำรงชีวิตหรือสามารถที่จะอาศัยอยู่ได้นะครับ ก็ต้องย้ายพื้นที่หรือย้ายที่อยู่อาศัยไป การปฏิบัติตนนะครับ เมื่อเกิดไฟป่านะครับ ก็มีในกรณีที่ก่อนเกิดภัยนะครับ ก็ต้องมีในเรื่องของพื้นที่เป็นเป็นพื้นที่เสี่ยงใช่ไหมครับ ก็จะมีในเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์ พร้อมที่จะดับไฟป่า รวมถึงมีการดูแลพื้นที่ริมแนวชายป่าครับ เพื่อป้องกันในเรื่องของการเกิดไฟป่าและลุกลามไป ทำระบบป้องกันไฟป่าครับ อย่างเช่น ในประเทศที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าเช่นในทวีปอเมริกาเหนือประเทศสหรัฐอเมริกาหรือแอฟริกาก็ดีนะครับหรืออเมริกาใต้หรือแม้กระทั่งในประเทศออสเตรเลียจะมีในเรื่องของระบบป้องกันไฟป่าขณะเกิดภัยนะครับก็อพยพไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยครับแล้วก็สร้างแนวกันไฟเพื่อป้องกันการที่จะลุกลามในเรื่องของไฟป่านะครับแล้วก็ไม่สูดดมควันไฟครับอาจจะก่อให้เกิดอันตรายหลังเกิดภัยนะครับก็จะมีในเรื่องของระบบป้องกันไฟป่าอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าในประเทศที่มีพื้นที่เสี่ยงในการเกิดภัยเขาก็จะมีในเรื่องของการจัดเวรเฝ้าระวังไฟป่านะครับมีหอคอยนะครับในเรื่องของการดูว่าเกิดไฟป่าบริเวณตรงไหนจะได้ดับได้อย่างทันท่วงที ภัยต่อมาครับเป็นภัยแล้งนะครับภัยนี้นะครับก็สามารถเกิดได้อยู่สามประเภทด้วยกันสามลักษณะด้วยกันอย่างแรกครับในเรื่องของอุตุนิยมวิทยาเกี่ยวกับในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศนะครับในเรื่องของทางการเกษตรก็ดีครับซึ่งเกิดจากมนุษย์หรือแม้แต่ในเรื่องของทางอุทกวิทยาเกี่ยวกับในเรื่องของน้ำคราวนี้มาดูสาเหตุการเกิดนะครับการผันแปรของสภาพภูมิอากาศนะครับบางปีฝนตกน้อยครับแล้วก็ฝนตกบริเวณที่เรียกว่าในเขตเงาฝน นะครับส่งผลให้ไม่มีการกักเก็บน้ำหรือกักเก็บน้ำได้ไม่เพียงพอนะครับ สาเหตุต่อมานะครับเกิดจากในเรื่องของปรากฏการณ์เอลนิโยและลานีญานะครับปรากฏการณ์เอลนิโยและลานีญานั้นเป็นปรากฏการณ์ที่ตรงกันข้ามกันระหว่างสองทวีปซึ่งเกิดจากกระแสลมนะครับหรือความชื้นหรืออุณหภูมิอะไรต่างๆล้วนมีผลทั้งสิ้นครับรวมถึงภาวะโลกร้อนการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิโลกเอลนิโยนะครับหากเกิดในทวีปออสเตรเลียนะครับหรือฝั่งเอเชียนะครับฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับทางซ้ายมือของนักเรียนนะจินตนาการตามจินตนาการตามแล้วกันนะครับทางฝั่งซ้ายนะครับคือทวีปออสเตรเลียและทวีปเอเชียบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะจะเจอปรากฏการณ์เอลนิโยถ้าแห้งแล้งจะเป็นแห้งแล้งนะครับส่วนทางตรงกันข้ามปรากฏการณ์ลานีญานะครับฝนตกหนักฝนตกชุกเกิดพายุอะไรต่างๆก็จะเกิดบริเวณทางฝั่งด้านขวาบริเวณทวีปอเมริกาใต้จะตรงข้ามกันแบบนี้ แต่ถ้าหากในเอเชียนะครับหรือออสเตรเลียเกิดปรากฏการณ์ลานีญาฝนตกชุกฝนตกหนักในทางทวีปอเมริกาใต้ก็จะเกิดปรากฏการณ์เอลนิโยที่แห้งแล้งหนักนะครับต่อมานะครับความผิดปกติของร่องมรสุมนะครับร่องมรสุมก็เป็นร่องมรสุมที่มีผลทำให้เกิดฝนตกนะครับเกิดสภาพภูมิอากาศต่างๆมันเกิดความผิดปกติทำให้เขาเรียกว่า สภาพความเป็นอยู่หรือสภาพภูมิอากาศอะไรต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย สาเหตุต่อมาครับเรื่องของการขาดแหล่งกักเก็บน้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำแล้วนะครับถ้าบริหารจัดการไม่ดีในเรื่องของการกักเก็บน้ำก็เกิดภัยแล้งตามมาด้วยเช่นเดียวกันการตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ความต้องการของมนุษย์ในเรื่องของการใช้น้ำเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ส่งผลให้เกิดในเรื่องของภัยแล้งเช่นการทำเกษตรกรรมนะครับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเอาน้ำไปใช้นะครับต่างคนต่างแย่งน้ำนะครับน้ำก็ไม่เพียงพอ ส่วนลมมรสุมนะครับที่ได้พูดไปเมื่อกี้มีผลครับในเรื่องของถ้าเป็นประเทศไทยจะมีร่องมรสุมนะครับที่พัดผ่านเข้าสู่ประเทศไทยมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้สองลมนี้เป็นลมที่สำคัญ ที่พัดเข้าสู่ประเทศไทยโดยที่ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะส่งผลให้ ในภาคเหนือของประเทศไทยนะครับที่เป็นลมมาจากทางซีกโลกเหนือมาจากทางประเทศจีนนะครับ เมื่อพัดผ่านลงมานะครับจะส่งผลให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศหนาวเย็นนะครับส่วนภาคใต้จะมีฝนตกชุกซึ่งลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนี้นะครับจะพัดผ่านเข้าสู่ประเทศไทยในช่วงเดือน ตุลาคมนะครับจนถึงเดือนกุมภาพันธ์พวกนี้คือเป็นฤดูหนาวช่วงของอากาศหนาวเย็นนั่นเอง ส่วนอีกลมหนึ่งนะครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ลมนี้ครับจะเอาความชื้นนะครับจากมหาสมุทรอินเดียนะครับพัดเข้าสู่ประเทศไทย ลมประเภทนี้ครับลมมรสุมมรสุมตะวันตกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้ขออภัยนะจะทำให้เกิดเมฆฝนนะครับมีเมฆมากแล้วฝนตกชุกเลยนะครับบริเวณชายฝั่งทะเลนะครับยิ่งภาคใต้เนี่ยครับ ฝนแปดแดดสี่นะครับจะเจอฝนมากเลยถ้าลมมรสุมประเภทนี้นะครับหรือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดผ่านเข้ามาโดยลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั้นจะมาในช่วงของเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนตุลาคมมาปุ๊บฝนตกปั๊บนะครับสองลมนี้ที่เป็นลมมรสุมพัดเข้าสู่ประเทศไทย ต่อมาครับพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งนะครับของโลกนะครับก็ดูจากคำอธิบายสัญลักษณ์แผนที่เช่นเคยครับจะเป็นในเรื่องของระดับความรุนแรงของภัยแล้งนะครับสีแดง เข้มเลยนะครับก็จะเป็นแรงมากครับแล้วก็ไล่ระดับลงมานะครับสีอ่อนลงมาจะเห็นได้ว่าพื้นที่ภัยแล้งนะครับจะอยู่บริเวณ ตรงนี้ นะครับบริเวณดังกล่าวตรงนี้นะครับก็คือบริเวณภูมิภาคเอเชียใต้นะครับแล้วก็ไล่ไปจนถึงบริเวณเอเชียกลางเลยนะครับก็ประเทศที่ได้รับผลในเรื่องของภัยแล้งหนักๆก็จะมีในทั้งทวีปเอเชียอย่างที่บอกไปครับบริเวณเอเชียใต้หรือแม้แม้แต่บริเวณพื้นที่ในยุโรปทุกวันนี้ก็ประสบภัยในเรื่องของพื้นที่ ความแห้งแล้งมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูทีทีละพื้นที่ละกันนะครับภัยแล้งนะครับเริ่มจากเอเชียใต้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับมีปัญหาภัยแล้งก็เนื่องมาจากในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับระบบชลประทานที่อาจจะไม่ดีนะครับในเรื่องของการกักเก็บน้ำครับแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ในทวีปยุโรปในปัจจุบันนี้จะพบเจอปัญหาเกี่ยวกับคลื่นความร้อนนะครับคลื่นความร้อนที่มาจากในทวีปแอฟริกานะครับการแผ่คลื่นความร้อนมาเนี่ยส่งผลให้ในทวีปยุโรปนั้นมีปัญหาภัยแล้งหรืออุณหภูมินะครับมีอุณหภูมิที่สูงมากยิ่งขึ้น กว่าทุกๆปีที่ผ่านมา ส่วนในทวีปอื่นๆเช่นในทวีปเอเชียนะครับทวีปออสเตรเลียก็พบเจอปัญหาภัยแล้งเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับในทวีปอเมริกาเหนือและก็อเมริกาใต้ ส่วนพื้นที่ภัยแล้งของประเทศไทยครับจะพบเจอภัยแล้งได้ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นพื้นที่ภัยแล้งนะครับที่เกิดขึ้นทุกปีครับด้วยสภาพภูมิประเทศนะครับที่เป็นโครงสร้างทางธรณีวิทยาเนี่ยที่เป็นหินเป็น เป็น ดินนะครับที่ไม่มีการอุ้มน้ำหรือกักเก็บน้ำได้ดีนะครับก็ส่งผลให้น้ำในชั้นใต้ดินรวมถึงน้ำในพื้นที่ที่เป็นแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยมีการระเหยได้ที่เรียกว่ารวดเร็วมากยิ่งขึ้นส่งผลให้น้ำนั้นน่ะลดปริมาณได้อย่าง ได้ได้ลดเขาเรียกว่าลดปริมาณอย่างรวดเร็วละกันนะนะครับแล้วก็มีพื้นที่อื่นๆอีกเช่นในบริเวณภาคเหนือของประเทศไทยแล้วก็ภาคกลางนะครับที่เจอภัยแล้งเป็นประจำเลย ส่วนผลจากภัยแล้งนะครับก็จะมีในเรื่องของการขาดแคลนน้ำนะครับในทวีปแอฟริกาเจอปัญหาภัยแล้งนะครับอย่างหนักในเรื่องของการขาดแคลนน้ำแม้ว่าจะมีแม่น้ำครับแต่เจอปัญหาตรงที่ว่าแม่น้ำนั้นมีเรื่องของสารเคมีปนเปื้อนลงไปในแหล่งน้ำนะครับสารเคมีก็มาจากเรื่องของการทำเกษตรกรรมแล้วก็อุตสาหกรรมสิ่งมีชีวิตนะครับในแหล่งน้ำก็ตายไปนะครับเกิดไฟป่าแน่นอนครับสภาวะแห้งแล้งต้นไม้ถูกทำลายไปแล้วก็การเกษตรและอุตสาหกรรมนั้นอาจจะเกิดปัญหานะครับอันนี้ก็คือผลจากภัยแล้ง แล้วก็สภาพอากาศที่ร้อนจัดนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับในทวีป เอเชียนะครับบริเวณเอเชียใต้เนี่ยก็เจอปัญหาเรื่องของผลการเกษตรได้รับความเสียหายหรือแม้กระทั่งในทวีปแอฟริกาประเทศโซมาเลียก็เจอปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคต่างๆเช่นโรคอหิวาตกโรคนะครับ ส่วนการปฏิบัติตนเมื่อเจอภัยแล้งก็ต้องมีในเรื่องของการกักเก็บน้ำไว้ใช้นะครับติดตามสภาวะอากาศนะครับเมื่อ รู้แล้วครับว่าเกิด ภัยธรรมชาตินะครับก็ต้องมีการติดตามข่าวสารเพื่อจะได้ที่จะ เตรียมรับมือนะครับกำจัดวัสดุเชื้อเพลิงที่จะก่อให้เกิดในเรื่องของประกายไฟเพราะภัยแล้งใช่ไหมครับโอกาสในการที่จะ เสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้นะครับหรือไฟป่าอะไรต่างๆก็ต้องกำจัดให้เรียบร้อยขณะเกิดภัยนะครับก็ต้องมีในเรื่องของการใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับปลูกพืชน้ำน้อยหรือแม้แต่ในเรื่องของการตรวจสอบการรั่วซึมนะครับของในเรื่องของน้ำนะส่วนในประเทศไทยมีวิธีการรับมือในเรื่องของการทำเกษตรกรรมเช่นในเรื่องของการทำนาถูกไหมครับจะมีการทำนาเรียกว่านาปีนะครับทำปีละครั้งเพื่อลดในเรื่องของการที่จะใช้น้ำนะหลังเกิดภัยนะครับก็มีการพัฒนาลุ่มน้ำนะครับแหล่งน้ำต่างๆลดแก๊สเรือนกระจกที่เป็นสาเหตุในเรื่องของการเกิดอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นรวมถึงภัยแล้งแล้วก็ใช้น้ำอย่างประหยัดครับ ส่วนภัยธรรมชาตินะครับครั้งรุนแรงที่สุดของโลกนะครับก็มีอยู่หลายภัยด้วยกันนะครับมีทั้งแยกออกเป็นหัวข้อไปแล้วกันนะครับมีทั้งในเรื่องของลมพายุนะครับที่เกิดพายุไซโคลนนากิสนะครับพัดเข้าสู่ในประเทศเมียนมาเมื่อปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับเป็นพายุหมุนเขตร้อนนะครับที่อยู่ในมหาสมุทรอินเดียจะเป็นถ้าเกิดในมหาสมุทรอินเดียนะครับพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยจะเรียกว่าพายุหมุนไซโคลนนะนะครับแล้วก็อุทกภัยนะครับน้ำท่วมที่เกิดครั้งรุนแรงนะครับก็เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือแม้แต่ในเรื่องของการเกิดแผ่นดินไหวนะครับก็ในประเทศเนปาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับเอาเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงตรงนี้แล้วกันนะนะครับในเนปาลมีความสั่นสะเทือนถึง เจ็ดจุดแปด แมกนิจูดนะครับแล้วก็สึนามิในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เช่นเดียวกันนะครับเกิดปรากฏการณ์ลานีญานะครับที่ส่งผลกระทบทั้งประเทศไทยแล้วก็ในประเทศญี่ปุ่นที่เกิดแผ่นดินไหวในทะเลครับเกิดเป็นสึนามินะครับเกิดขึ้น นะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเนื้อหานะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ภัยพิบัติทางธรรมชาติในเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติทางชีวภาคนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและพบเจอกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับจะเป็นเนื้อหาอะไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ